โอ๋ภัคจีราไม่แคร์คนมองมีแฟนตอนแก่แฮปปี้รักใหม่ เปิดตัวกับเบียร์สรณัฐแฟนหนุ่มรุ่นน้องดีกรีทนายความชีวิตรักแฮปปี้สุดๆเลยเลยค่ะสำหรับพิธีกรคนเก่งโอ๋ภัคจีราล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่าเป็นความรักที่เรียบง่ายเหมือนเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆมองว่าเวลาทุกคนมีความรักทุกคนคงหัวใจกระชุ่มกระชวยการที่มีเพื่อนคู่คิดเวลามีปัญหาก็ดีไปอีกแบบซึ่งความรักครั้งนี้ได้เจอกันในช่วงที่ทั้งคู่โตกันแล้วเหมือนมีเพื่อนไว้ช่วยคุยหรือปรึกษาหารือและแชร์ชีวิตกันและกันแต่ถึงจะโตแล้วบางเรื่องก็ยังต้องเรียนรู้อยู่บ้างเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับตนก็จะค่อยๆเรียนรู้กันไปยอมรับว่าพอมีความรักในช่วงวัยที่โตขึ้นมันต่างจากตอนเด็กมากเพราะด้วยนิสัยตนที่เป็นคนหนุ่งนิ้งบางทีก็มีแอบคิดว่าจะเยอะไปหรือเปล่าสำหรับอีกฝ่ายเพราะอายุก็เยอะแล้วแต่ความหวือหวาในรักครั้งนี้อาจจะไม่เท่าตอนสาวๆแล้วพอเป็นคนของประชาชนไม่ได้อยากออกมาเปิดเผยเรื่องความรักครั้งใหม่สักเท่าไหร่บางครั้งแอบกลัวคอมเมนต์ติงต่างๆหรือต้องระวังกิริยาเวลาแสดงออกตามโซเชียลมากขึ้นแต่พอเป็นตัวเราก็แสดงออกทุกอย่างตามธรรมชาติที่หลายๆคนมองว่ามีแฟนตอนแก่แล้วไม่ค่อยเหมาะสมส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยได้แคร์คำพูดของคนพวกนี้จะแคร์ลูกและครอบครัวมากกว่าเพราะคิดว่าตัวเองอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมอยู่แล้วส่วนลูกสาวน้องแสนดีส่วนใหญ่จะอยู่กับพ่อมากกว่าไม่ค่อยได้มายุ่งเกี่ยวกับแฟนหนุ่มคนใหม่สักเท่าไหร่